Now, I think what we're seeing is that
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ The Daily Dose สาระและความคิดเห็นในมุมมองที่แตกต่างทาง Voice TV ส่งท้ายปีเก่านะครับ อาจจะเร็วไปนิดนึง แต่ว่าผมก็ได้มีโอกาสไปนั่งคิดดูว่าอยากจะได้เห็นรัฐบาลนี้ทำอะไรในปี 2555 บ้างนะฮะ ทำอะไรในปี 2555 บ้างที่แตกต่างไปจากปี 2554 หลายสิ่งหลายอย่างผมก็ได้เรียกร้องในรายการนี้ไปแล้วย้อนกลับไปในสมัยเดิมก่อนที่รัฐบาลนี้จะเข้ามา ผมได้ทำเป็นบัญญัติ 10 ประการ ผมเข้าใจว่ารัฐบาลนี้ทำไปได้ประมาณ 2-3 ประการนะฮะไม่ใช่ทั้งหมด 10 ประการ คราวที่แล้วที่ผมสรุปเป็นบัญญัติ 10 ประการก็สร้างปัญหาให้กับตัวผมเหมือนกัน มันก็เป็นกระแสที่ มีหลายคนนั้นวิพากษ์วิจารณ์ในบัญญัติ 10 ประการทั้งหมดที่ผมได้เสนอขึ้นมา แม้กระทั่ง ฐานเสียงของรัฐบาลนี้เองก็มองว่าบางทีการวิพากษ์วิจารณ์การทำงานของรัฐบาลนี้ในรายการนี้นั้นมันออกแนวสุดโต่งไปกว่ารัฐบาลซะอีก นะฮะคือขนาดรัฐบาลเขายังไม่กล้าทำเลย คือในความเป็นจริงหลายสิ่งหลายอย่างที่เสนอในรายการนี้เนี่ยนะฮะเป็นสิ่งที่อยากจะได้เห็น จากคนที่มีมุมมองที่ ผมอยากจะเรียกตัวเองว่าเป็นคนที่มีหัว progressive คนหนึ่งแล้วกัน หัว progressive ในที่นี้คือเราไม่ได้ต้องการอะไรที่มันเลวร้ายสำหรับประเทศนี้ เราต้องการในสิ่งที่เพิ่มสิทธิเสรีภาพให้กับประชาชน ต้องการในสิ่งที่ไปถอดอำนาจรัฐในการที่จะริดรอนสิทธิ ต้องการในสิ่งที่ไปทำให้กระบวนการยุติธรรมนั้นไม่มีเครื่องมือ ในการบริหารจัดการในอำนาจในประเทศในแบบที่ไป ละเมิด สิทธิในการตัดสินใจของประชาชน พูดง่ายหัวก้าวหน้าหรือหัว progressive ในที่นี้ในที่หวังให้รัฐบาลเพื่อไทยเป็นตัวแทนนะให้รัฐบาลเพื่อไทยเป็นตัวแทนของฝ่าย progressive แทนที่เป็นตัวแทนของฝ่าย conservative หรือ regressive ในประเทศนี้เขาต้องการบางสิ่งบางอย่าง ซึ่ง ผมคิดว่าเวลาผมจัดรายการนี้ผมสะท้อนในส่วนนั้นออกมา ในแบบที่มากกว่า หลายคนที่สามารถทำได้ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ไปดูบัญญัติ 10 ประการที่ผมสรุปส่งท้ายปีเก่า ต้อนรับปีใหม่นะฮะต้อนรับเร็วนิดหนึ่ง บัญญัติ 10 ประการในที่นี้คือสิ่งที่อยากจะเห็นรัฐบาลนี้ทำให้สำเร็จสักที ข้อแรกและผมเข้าใจว่านี่จะเป็นเรื่องที่เขาจะผลักดันเข้าสู่การประชุมสภาในสมัยหน้า นั่นก็คือยกร่างรัฐธรรมนูญ ตามข้อเสนอนิติราษฎร์ โดยส่วนตัวผมเชื่อว่ารัฐธรรมนูญสามารถแก้ไขด้วยวิธีการแก้ไขมาตรา 291 นะหรือไม่ก็ได้ แก้ไปเลยก็ได้ให้สสนั้นรวบรวมมาชื่อ เสนอการแก้ไขรัฐธรรมนูญไม่ต้องไปแก้มาตรา 291 แต่ว่าอย่างไรก็ดีถ้าจะทำแบบแก้มาตรา 291 แล้วมีการตั้งสสรขึ้นมาใหม่แล้วแก้แบบที่นิติราษฎร์นำเสนอก็โอเค ทำอย่างนั้นก็ได้ พูดง่ายๆฮะทำอะไรก็ได้ให้ทำแล้วกันนะฮะเพราะฉะนั้นยกร่างรัฐธรรมนูญตามข้อเสนอนิติราษฎร์เอา 2489 2475 บวกกับ 2540 ได้ไหม ก็ทำได้มันทำได้หลายรูปแบบแต่ว่าควรจะแก้ไขแบบก้าวหน้ามากไปกว่าที่ได้แก้ในช่วงก่อนเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมาแค่นั้น ข้อที่2นะฮะอันนี้ไม่รู้จะสรุป ในมุมไหนดีแต่ว่ากดดันจากภายนอก และภายใน คือผมก็รอคอยอยู่ในวันที่กระบวนการยุติธรรมนั้นจะปฏิรูปตนเองคือแน่นอนการปฏิรูปกระบวนการยุติธรรมอย่างแท้จริงเนี่ยมันต้องแก้ไขกฎหมายรัฐธรรมนูญแก้ไขกฎหมายต่างๆที่เกี่ยวกับที่มาของผู้พิพากษา นะต้องโยงผู้พิพากษากับประชาชนให้ได้ในรูปแบบที่ทำให้กระบวนการยุติธรรมนั้น ไม่ได้เป็นกระบวนการที่มานั่งล้มล้าง ความต้องการของประชาชน นะซึ่งในที่นี้อาจจะเป็นการที่จะปฏิรูปความรู้สึกนึกคิด นะฮะและโครงสร้างในการหล่อหลอมแนวคิด ของผู้พิพากษาที่ขึ้นมาอยู่ในตำแหน่งใหญ่ๆในศาลปกครองในศาลรัฐธรรมนูญ แล้วก็ศาลฎีกา อันนั้นเป็นสิ่งที่ทำได้ในระยะยาวแต่ว่าเป็นสิ่งที่ไม่ง่าย การที่กดดันจากภายนอกอย่างเช่น UN EU นะฮะสหรัฐ และองค์กรสิทธิมนุษยชนต่างๆ Asian Human Rights Commission Amnesty International เนี่ยเขาก็กดดันประณามคำตัดสินบางคำตัดสินนะตำหนิกระบวนการยุติธรรมนะฮะในกระบวนการการพิจารณาคดีสำคัญเรื่องนี้คือการกดดันในรูปแบบที่เป็นการกดดันแบบที่เขาทำกันโดยไม่ใช้ความรุนแรง เป็นการกดดันทางวิชาการ ภายนอกและภายในอันนี้เป็นสิ่งที่ทำได้และเชื่อว่าน่าจะทำให้กระบวนการยุติธรรมของไทยนั้นมีความ เป็นธรรมมากยิ่งขึ้นต่อเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน ข้อต่อไปนะฮะเจรจาแบ่งพลังงานในอ่าวไทยกับกัมพูชาหลังจากที่น้ำท่วมนี่เป็นเรื่องที่ตกหายไปแล้วก็เงียบๆไป บทบาทของคุณพิชัยนริพพันธ์รัฐมนตรีพลังงานในเรื่องนี้ผมคิดว่าต้องทำให้สำเร็จนะฮะ ผมไม่รู้ว่าคุณพิชัยได้พูดคุยกับทางตัวแทนของฝ่ายกัมพูชาไปถึงไหนแล้วแต่ว่าข้อตกลงระหว่างไทยกับกัมพูชาในการแบ่งทรัพยากรธรรมชาติในอ่าวไทยนั้นเป็นข้อตกลงที่จะต้องบรรลุให้สำเร็จในช่วงปีหน้า รัฐมนตรีต่างประเทศสามารถช่วยเรื่องนี้ได้ไหมผมคิดว่าได้เป็นงานที่ทั้งกระทรวงต่างประเทศและกระทรวงพลังงานสามารถทำร่วมกันในรูปแบบที่เจรจาให้ไทยสามารถใช้ทรัพยากรธรรมชาติในอ่าวไทยแบ่งกับกัมพูชาได้อย่างเป็นทางการจะขุดอะไรก็ขุดจะเจาะอะไรก็เจาะแต่ทำแบบ แบ่งสรร ทรัพยากรธรรมชาติอย่างแฟร์ต่อทั้งสองฝ่าย นี่เป็นสิ่งที่จัดการให้เสร็จเราจะได้มีพลังงานมาใช้ นะฮะอย่างมากเพียงพอในอนาคตจะได้ไม่ต้องพึ่งตะวันออกกลางมากจนเกินไป ข้อที่3นะครับแก้กฎหมายลดอำนาจการส่งฟ้องคดีต่างๆของปวช.หนึ่งในปัญหาหลักของการเมืองไทยในยุคปัจจุบันก็คือว่ามีการตรวจสอบการทำงานของฝ่ายบริหารที่มาจากการเลือกตั้งในแบบที่ไม่เป็นธรรมต่อฝ่ายบริหาร มีการตรวจสอบจากองค์กรอิสระที่ไม่ได้ยึดโยงกับอำนาจของประชาชน พูดง่ายๆเป็นการตรวจสอบจากอำนาจรัฐที่ซ้อนรัฐอยู่ คราวนี้อำนาจรัฐที่ซ้อนรัฐอยู่ในที่นี้ยกตัวอย่าง คณะกรรมการการเลือกตั้ง ยกตัวอย่าง ศาลรัฐธรรมนูญยกตัวอย่างศาลปกครอง ยกตัวอย่างคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติคราวนี้องค์กรอิสระหรือศาลบางศาลนั้น ทำงานได้อย่างดีเยี่ยม และ ควรที่จะมีอำนาจเท่าเดิมต่อไป แต่องค์กรอิสระบางองค์กรนั้นทำงานได้อย่าง ไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่ และมีอำนาจมากจนเกินไป มีอำนาจเทียบเท่าพูดง่ายๆอีก เป็น อีกองค์กรหนึ่งที่สามารถจัดการแล้วก็เล่นงานฝ่ายบริหารที่มาจากการเลือกตั้งได้อย่างเด็ดขาด อำนาจในการส่งฟ้องคดีความต่างๆที่ปปช.นั้นทำให้ปปช.นั้นใหญ่มาก ใหญ่มากๆใหญ่เกินไปไหมผมคิดว่าใหญ่เกินไป ลดอำนาจการส่งฟ้องคดีความต่างๆของปปช.เป็นอีกหนึ่งเรื่อง ที่ผมคิดว่าคงจะไม่ได้เห็นรัฐบาลนี้ทำด้วยคงไม่มีใครกล้าไปแตะ แต่นี่เป็นหนึ่งในบัญญัติ10ประการใหม่ เอาจริงในการผลักดันคาสิโนแล้วก็หวยออนไลน์โทษทีฮะตอนนี้ไอ้ตู้ต่างๆของ Loxley G-Tech อยู่ไหนหมดฮะ ประชาชนเขาโหยหวยอยากไม่ใช่โหยหวย เขาอยากได้ซื้อหวยออนไลน์ นะฮะเขาโหยหาหวยออนไลน์ การที่คุณจะซื้อ นะสลาก ในแบบที่สะดวก แล้วก็ทำให้การใช้บริการของภาครัฐนั้นอยู่บนดินแทนที่จะอยู่ใต้ดิน ทำแบบนี้ในรูปแบบที่เคยตกลงกันไว้บริษัทเอกชนโดยที่ไม่ให้เขาสามารถฟ้องรัฐได้และโดยที่ สะดวกต่อประชาชนที่จะซื้อสลาก เป็นสิ่งที่ควรที่จะสามารถทำได้ หวยออนไลน์รื้อฟื้นขึ้นมา โครงสร้างเดิมข้อตกลงเดิม Loxley G-Tech อันนั้นดันให้มันเกิดสักทีนอกเหนือไปจากนั้น คาสิโนไหนบอกจะทำฮะ ไหนบอกจะทำถึงเวลาก็ไม่ทำคาสิโนถ้าทำให้อย่างถูกต้องตามกฎหมาย3แห่งในประเทศแก้ปัญหาหลายเรื่องได้หมดแก้ปัญหาค้าประเวณีแก้ปัญหาบ่อนเถื่อนในกรุงเทพแก้ปัญหาคาสิโนที่อยู่ล้อมรอบ ประเทศบริเวณชายแดนนะฮะ ข้อที่ 6ดำเนินคดีย้อนหลังผู้สังหารเสื้อแดง 91 ศพ ผมไม่รู้เขาจะเล่นงานไปถึง นายกอภิสิทธิ์หรือรองนายกสุเทพ นะหรือหน่วยงานของกองทัพหรือเปล่าเมื่อไม่มีการแสดงความรับผิดชอบทางการเมืองในที่สุดก็ต้องมีการดำเนินคดีบ้าง ปฏิรูปมาตรา 112 อุตส่าห์ใช้คำปฏิรูปละบอกว่าไม่ได้แก้ไม่ได้ยกเลิกปฏิรูปมาตรา 112 และพรบคอมพิวเตอร์พรบคอมพิวเตอร์ให้กระทรวง ICT เสนอร่างแก้ไขใหม่เลย แก้ไขขึ้นมาเลยฮะงานหลักกระทรวง ICT อันนี้แก้เลยฮะ ปฏิรูปมาตรา 112 ใครทำดี ใครทำก็ได้ในรัฐบาลนะฮะ ข้อเสนอของนิติราษฎร์มีอยู่แล้วเอาเข้ามาดันเข้าสู่สภา แล้วไม่ต้องกลัวกระแสการเมืองนี่เป็นเรื่องที่สำคัญก่อนเรื่องแก้ไขรัฐธรรมนูญด้วยซ้ำไป เสร็จแล้วนอกเหนือไปจากนั้นการแก้กฎหมายปูทางให้มีการเลือกตั้งผู้ว่า 76 จังหวัด การที่กรุงเทพมหานครเลือกตั้งผู้ว่าได้แล้วต่างจังหวัดเลือกตั้งผู้ว่าไม่ได้มันสะท้อนถึงความที่สุดแห่ง double standard กับพี่น้องชาวต่างจังหวัด ผมเข้าใจมันเป็น concept ในการบริหารจัดการอำนาจในแบบที่ทุกอย่างนั้นมาจากเมืองหลวง ทุกอย่างนั้นสั่งจากเมืองหลวงได้หมดในการจัดการกับหน่วยงานต่างๆของภาครัฐ แต่ถ้าคุณลองเป็นคนที่คุณนั่งอาศัยอยู่ใช้ชีวิตธรรมดาในต่างจังหวัดแล้วคุณนั่งดูอ้าวแล้วทำไมกรุงเทพเขาได้เลือกผู้ว่า เขามีสิทธิพิเศษในนี้เนอะ แล้วผู้ว่าต่างจังหวัดทำไมต้องรับจากกระทรวงมหาดไทย ส่งเข้าไปแล้วก็ไม่ได้ทำงานในแบบที่ตอบสนองความต้องการของประชาชนในพื้นที่จริงๆเพราะว่าไม่ใช่เป็นตัวแทนของพื้นที่ เลือกตั้งผู้ว่า 76 จังหวัดเป็นอีกเรื่องหนึ่งเป็นบัญญัติ 10 ประการในแบบที่ในปี 55 คงจะไม่ได้เห็น 56 ก็คงจะไม่ได้เห็น คงต้องรอวันที่มีรัฐบาลที่เป็นหัวก้าวหน้าอย่างสมบูรณ์แบบ คงจะไม่ได้เห็นแต่อยากจะเห็นพรบการจัดระเบียบราชการกระทรวงกลาโหมเดี๋ยวรอดูนะฮะว่าท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมจะกล้าแตะเรื่องนี้หรือเปล่า ผมบอกเลยว่ารัฐบาล ได้มาเป็นของพรรคเพื่อไทยในครั้งนี้เสื้อแดงเลือกคุณมา ถ้าไม่แก้อันนี้นะฮะ เสียดายที่สุดแล้ว นะฮะเพราะว่านี้เขาล็อกไว้ตั้งแต่ยุคคมช. ให้ทหารนั้นปลอดการแทรกแซงจากฝ่ายการเมือง ฝ่ายการเมืองมีอำนาจในวันนี้แล้วยังไม่แก้ก็ถือว่า เสียให้กับเขาเต็มๆหวังว่าแก้เรื่องนี้กระทรวง ICT ยิงดาวเทียมไปหรือยังฮะ มันมีดาวเทียมดวงหนึ่งที่ไทยต้องยิงขึ้นไปไม่รู้ไปถึงไหนแล้ว เพราะฉะนั้นเลิกเซ็นเซอร์ยิงดาวเทียมแก้ไขพรบคอมพิวเตอร์ นั่นคือบัญญัติ 10 ประการส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ถึงเวลาของช่วง Daily Cover เล่มนี้ครับเล่มนี้นะฮะ Fortune Magazine นะครับสแกนไว้แล้วนะฮะนี่ให้ท่านผู้ชมได้เห็นกันนะฮะนี่คือเจ้าของและ CEO ของ Starbucks นะฮะ กาแฟที่เราชอบซื้อดื่มกันเนี่ย แก้วละ100 บาทเนี่ยนะฮะแต่คุ้มนะฮะอร่อยมาก นี่คือเจ้าของฮะนี่คือเจ้าของตัวจริงยังเป็นเจ้าของอยู่แล้วก็ยังเป็นประธานเจ้าหน้าที่บริหารอยู่เขาได้รับรางวัลนักธุรกิจดีเด่นประจำปี 2554 ครับอันดับที่1 Howard D. Schultz Howard Schultz นำมาเป็นอันดับที่1ตามมาด้วย CEO ของ Amazon.com ตามมาด้วย CEO ของ Chevron CEO ของ McDonald's CEO Facebook CEO ของ Kraft Food แล้วก็ CEO ของ Apple คือ Howard Schultz เนี่ย ปรับภาพลักษณ์องค์กรเข้ามาช่วยในการตั้งกองทุนหางานทำให้กับชาวอเมริกันที่ตกงาน นะฮะเสร็จแล้วในขณะเดียวกันก็ยังขยายกิจการได้อย่างต่อเนื่องไป ในหลายๆตลาดใหม่ Howard Schultz รอบนี้ชนะ Mark Zuckerberg ทิมคุก และจอห์นวัตสัน ชนะแม้กระทั่งเจฟ บีโซสของ Amazon นั่นคือเจ้าของ Starbucks ครับ CEO แห่งปี พักกันสักครู่ครับช่วงหน้ากลับมายังมีอีกหลายประเด็นนะครับในรายการ The Daily Dose ในช่วงหลายสัปดาห์ที่ผ่านมาถ้าคุณไม่ได้มีโอกาสติดตามเว็บไซต์ประชาไทย .com หรือเว็บไทย enews blogspot.com ซึ่งถูกบล็อกอยู่เนี่ยนะฮะคุณแทบจะไม่มีโอกาสในการติดตามข่าวคราวเกี่ยวกับคดี ที่ เกี่ยวกับมาตรา 112 เลย คืออันนี้ต้องยอมรับว่า สื่อกระแสหลักเนี่ยซึ่งอันนี้ผมยกเว้น Voice News ยกเว้น Asia Update ไปแล้วกันเนี่ย ไม่ได้ให้ความสนใจกับคดีความที่เกี่ยวกับการใช้กฎหมายในการปราบปรามประชาชนคนไทยด้วยกันแบบเด็ดขาดคือมันมีแต่ข่าวคราวเกี่ยวกับเรื่องของความขัดแย้งระดับบุคคลอย่างเช่นข่าวเรื่องคุณเก่งการุณคุณอี้แทนคุณมีข่าวคราวเกี่ยวกับการปราบปรามทุจริตคอร์รัปชันนะฮะอดีตปลัดคมนาคมบ้านถูกปล้นปปช.เข้าไปตรวจสอบ มันมีข่าวคราวเรื่องที่ไม่ได้เกี่ยวกับ โครงสร้างอำนาจในประเทศ มันไม่ได้มีข่าวคราวเลยเกี่ยวกับ อภิรัฐธรรมนูญ หรือกระบวนการจัดการอำนาจ ในแบบที่ริดรอนสิทธิ เสรีภาพ ของการแสดงออก ของประชาชน ที่ถูกละเมิด เพราะฉะนั้นในที่นี้เนี่ยคุณก็เลยต้องไปดูข่าวคราวในต่างประเทศคุณต้องเปิดไปดู CNN และ BBC เพื่อติดตามข่าวคราวเกี่ยวกับประเทศไทย คุณจะต้องไปนั่งอ่านในเว็บ อย่างเช่นประชาไทยซึ่งทำโดยคุณชูวัฒน์ ฤกษ์ศิริสุขผู้ร่วมดำเนินรายการ Wake Up Thailand นะครับ คนที่ช่วยคุณชูวัฒน์ทำเว็บประชาไทยเนี่ยคุณจิรานุชเปรียมชัยพรตอนนี้ก็ถูกดำเนินคดีอยู่เหมือนกัน วันนี้ผมขอชื่นชมทั้งคุณชูวัฒน์และคุณจิรานุช ในบทบาทที่เขาได้ทำเพราะว่าจนถึงทุกวันนี้ถ้าไม่มีเว็บประชาไทยผมพูดตามตรงกิจกรรมต่างๆนะฮะแม้กระทั่งที่เขาไปรณรงค์กันในวันรัฐธรรมนูญที่ผ่านมาไม่มีใครทราบฮะ คือไม่มีใครทราบ นะเพราะฉะนั้นในเวลานี้เนี่ยผมไม่รู้ว่า ข้อเท็จจริงเกี่ยวกับอย่างเช่นโจกอร์ดอน นะเรื่องอากงที่ส่ง SMS เนี่ย มันจะไปอยู่ที่ไหนถ้าไม่ได้อยู่ในเว็บนี้ ถ้าอยู่ในเว็บอื่นก็อาจจะถูกบล็อกไปหมดแล้ว มันไม่ใช่ว่าคุณจะต้องเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับการถูกดำเนินคดีกับนายโจกอร์ดอนหรืออากงว่าคุณอยู่ฝ่ายไหนว่าอยู่มีหัวอนุรักษ์นิยมหรือหัวก้าวหน้าเกี่ยวกับคดีหมิ่น แต่มันเป็นเรื่องที่ว่าทำไมไม่มีการรายงานข่าวสารอย่างครบถ้วนและมีมุมมองอย่างครบถ้วน ในสื่ออื่นๆเลย นี่ขนาดคนที่อยู่ในแวดวงข่าวเนี่ยนะบางทีไม่รู้ข้อมูลเกี่ยวกับพวกนี้ละไม่รู้ว่าถึงเวลา Amnesty International องค์กรนิรโทษกรรมสากลเขาจะว่ายังไงกับประเทศไทย ถ้าเมื่อเช้าเนี่ยนะฮะ ถ้าเมื่อเช้ารายการ Wake Up Thailand ไม่ได้บอกท่านผู้ชม ว่าสหประชาชาติเนี่ย เขาเตือนให้ไทยแก้มาตรา 112 คุณจะได้ข้อมูลนั้นจากที่ไหนถ้าไม่ใช่เว็บประชาไทย ถึงเวลาของช่วง Global Voices คดีเกี่ยวกับผู้ก่อตั้งเว็บไซต์ออนไลน์หรือผู้บริหารจัดการเว็บไซต์ออนไลน์เนี่ยเป็นคดีที่น่าให้ความสนใจเป็นพิเศษเพราะว่าเวลามีการโพสต์ข้อความ กระทบถึงบุคคลที่3เวลาคุณไปวิพากษ์วิจารณ์ไปหมิ่นใครเนี่ย ในเว็บเนี่ยผู้ก่อตั้งเว็บนั้นต้องรับผิดชอบไหมนี่คือคำถามสำคัญนะครับสำหรับกระบวนการยุติธรรมทั่วโลกเวลาศาลพิจารณาคดีต่างๆเหล่านี้เนี่ยจะยังไม่ค่อยมีบรรทัดฐานเดียวกัน ในอดีตเนี่ยของไทยจะมีคำพิพากษาที่ระบุว่าผู้ที่จัดทำเว็บนั้นต้องแสดงความรับผิดชอบกับข้อมูลที่ปรากฏอยู่บนเว็บตลอดเวลาโผล่ขึ้นมาแป๊บเดียว ถ้าผิดไปหมิ่นใครผู้ก่อตั้งเว็บจะถูกฟ้องด้วย ในอิตาลีนะก่อนหน้านี้นะฮะในปลายเดือนตุลาคมศาล แห่ง Cassation เนี่ยยก นะฮะศาลแห่ง Cassation เนี่ย ยกฟ้องดานิเอล่า อามาวีอดีตบรรณาธิการออนไลน์ของนิตยสารเลสเปรสโซ ในความผิดฐานล้มเหลวในการปกป้องการหมิ่นประมาทซึ่งเกิดจากผู้อ่าน ของเว็บไซต์นี้นะฮะ แต่ว่าศาลกลับมากลับคำพิพากษาของศาลล่างนะฮะ ในโบโลญญาอีกครั้งหนึ่งที่ตัดสินให้อามาวีมีความผิดฐานบกพร่องในการลบความคิดเห็นที่เข้าข่ายหมิ่นประมาท คือก่อนหน้านี้ศาลล่าง ในอิตาลี เขาให้ผู้จัดทำเว็บเนี่ย webmaster เนี่ยบรรณาธิการของเว็บเนี่ย ผิดที่ปล่อยให้มีข้อความหมิ่นประมาทอยู่ในเว็บของตนเองเป็นข้อความที่คนอื่นมาโพสต์ไว้ แล้วเขาปล่อยทิ้งไว้ดันไม่ลบ แล้วก็ไม่พยายามลบด้วย แต่ตอนหลังศาลสูงในอิตาลีมีคำตัดสินว่าบรรณาธิการสิ่งพิมพ์ออนไลน์ไม่สามารถรับผิดชอบทางกฎหมายต่อข้อความหมิ่นประมาทที่โพสต์โดยผู้อ่านได้ คราวนี้ในแต่ละประเทศจะมีบรรทัดฐานที่แตกต่างกัน สิ่งที่ผมพยายามจะบอกให้ท่านผู้ชมได้ทราบในรายการนี้ก็คือว่า เรื่องอย่างเงี้ย มันยังไม่ตกผลึก เรื่องอย่างนี้มันยังไม่ตกผลึกคือพูดง่ายๆคำพิพากษาของกระบวนการยุติธรรม ศาลในประเทศหนึ่ง ยังมีความขัดแย้งกันเองเลยศาลล่างศาลอุทธรณ์ นะฮะศาลในประเทศออสเตรเลียยกตัวอย่าง ยังพิพากษาคดี Apple และ Samsung แตกต่างกันเลยเกี่ยวกับการก๊อปปี้เทคโนโลยี ศาลอเมริกาให้ Samsung วางขายได้ศาลออสเตรเลียไม่ให้ Samsung วางขาย พูดง่าย การพิจารณาคดีความในหลายๆคดีในหลายๆข้อกฎหมายมันยังไม่นิ่ง มันยังไม่นิ่ง พูดง่ายถ้าคุณเปลี่ยนผู้พิพากษา หรือเปลี่ยนประเทศหรือเอาผู้พิพากษาที่มีพื้นฐานทางกฎหมายจากประเทศหนึ่ง กับผู้พิพากษาที่มีพื้นฐานทางกฎหมายอีกประเทศหนึ่ง คำพิพากษาออกมาแล้วแตกต่างกันได้ สิ่งที่ผมพยายามจะบอกก็คือว่า มันไม่ใช่เป็นอะไรที่ลงตัวแบบที่ทุกคนนั้นเห็นด้วย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเทคโนโลยี Samsung Apple เรื่องของ SMS เนี่ยนะฮะ SMS หมิ่น หรือเรื่องของการโพสต์ข้อความหมิ่นในเว็บไซต์ หมิ่นประมาทบุคคลธรรมดา นะฮะ พักกันสักครู่ครับช่วงหน้ากลับมามีหลายประเด็นนะครับสักครู่ครับ
I think what we're seeing is that
Daily Quote วันนี้จากคณบดีเศรษฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับดร.ธีรณะ พงษ์มัคคพัฒน์นะครับศาสตราจารย์ธีรณะได้พูดไว้ บอกว่าเมื่อเศรษฐกิจโลกชะลอตัวทำให้งบประมาณขาดดุลสูงขึ้น หนี้สาธารณะหลังเกิดวิกฤตซับไพรม์ทำให้ประเทศต่างๆเหล่านี้ ประเทศในยุโรปเนี่ยนะฮะ เกิดความเสี่ยงที่รุนแรงประเทศที่มีความเสี่ยงส่วนใหญ่เป็นประเทศที่ก่อหนี้ต่างประเทศเช่นกรีซโปรตุเกสจะเผชิญปัญหาหนัก ขณะที่สเปนอิตาลีเป็นหนี้ภายในประเทศค่อนข้างมาก แต่ไม่ได้หมายความว่าประเทศเหล่านี้จะแก้ปัญหาได้เอง กลับยิ่งซ้ำเดิมโดยเฉพาะกรีซจะมีความเสี่ยงที่ผ่านมาเพิ่มขึ้น เศรษฐกิจชะลอตัวแรงทำให้ประเทศในยุโรปอย่างฝรั่งเศสได้รับผลกระทบตามไปด้วยอาจารย์เขาวิเคราะห์ถึง วิกฤตเศรษฐกิจรอบนี้ ในยุโรป และก็สหรัฐพร้อมๆกันนะครับในประเทศที่พัฒนาแล้วในยุโรปแล้วก็ประเทศที่ยังยากจนในยุโรปพร้อมๆกัน Daily Pick ในวันนี้จะได้เห็น footage นิดนึงจาก กองทัพเรือของสหรัฐร่วมกันกับ NASA นะฮะซึ่งเป็นภาพที่เขาเห็นใกล้ๆดาวพุธ เป็นสิ่งประหลาดใกล้ๆดาวพุธคือไม่ใช่ดาวเคราะห์อื่นในระบบสุริยะจักรวาลที่เรารู้จัก แล้วก็ไม่ใช่เครื่องบินอวกาศของทาง NASA ที่ส่งขึ้นไป แต่ถ้าคุณลอง play footage นี้ดูเนี่ยซึ่งเดี๋ยวผมจะให้ทางทีมงานเอาลิงก์ไปโพสต์ไว้ที่หน้าของ The Daily Dose ใน หน้าของ Voice TV คุณจะได้ เห็นสิ่งหนึ่งที่
Here and show you what the hell I'm talking about.
นี่ฮะมันจะวิ่งมากับดาวพุธเนี่ยนะฮะ
This is just insane. Oh, went a little past it there.
นั่นแหละฮะ นะฮะพอแสงเนี่ยเปล่งเข้าไปเห็นไหม
Look at that. Right there next to Mercury.
ข้างหลัง นั่นแหละฮะคือตัวใหญ่ๆนั่นคือดาวพุธหรือ
And obviously it's cloaked and does not appear until the CME hits it.
Mercury แต่มันมี สิ่งแปลกประหลาดอยู่อันนี้ผมไม่ได้เอามาจากหนังภาพยนตร์ฮอลลีวูดที่ไหนนะฮะ
Pretty freaking amazing.
อันนี้ของ NASA ของ
I'm going to magnify it here in a second, but you can clearly see it's not there, and then as soon as the CME goes past it, it appears.
กองทัพเรือสหรัฐ ด้วย ใหญ่ เกือบเหมือนเป็นดาวเคราะห์ ใหญ่ กว่ายานอวกาศ ของสหรัฐได้
I'm going to
สิ่งแปลก ประหลาดอยู่ข้างหลังดาวพุธอยู่ตอนนี้
magnifier here.
ไม่รู้โคจรไปแถวไหนแต่ว่าโคจรไปเรื่อยๆกับดาวพุธ
Check it out. Okay, holy smokes.
ไม่ใช่ดวง จันทร์ด้วยนะฮะ
Look at that.
คือไม่ใช่ดวงจันทร์ของเขา
That is definitely some sort of
ก็ ไม่ต้องคิดอะไรมากฮะ
manufactured object.
บางทีอาจจะทำให้คุณไม่
It's cylindrical on either side,
สามารถคิดอะไรมากเกี่ยวกับ
has
เรื่องไร้ สาระที่อยู่ในข่าวคราวทุกวัน
shape in the middle, and it definitely looks like a ship to me, and very obviously it's cloaked.
มันมีสิ่ง อย่างนี้อยู่นอกโลกอยู่ นะฮะ นั่นก็คือรายการ The Daily Dose ในคืนวันนี้ พบกันใหม่ในคืนวันพรุ่งนี้นะครับอย่าลืมติดตาม Intelligence วันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ